ตอนนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ คุณ มริกา
ค่ะ
นะครับ ก็วันนี้เป็น โครงการอะไรนะครับคุณบอมแบม
ค่ะสำหรับโครงการวันนี้นะคะ จะเป็นโครงการอุ้ยอีกเกือบค่ะ โครงการความร่วมมือนะคะ การพัฒนาทักษะสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ กับการพัฒนาอาชีพสู่ สังคมดิจิตอลสำหรับผู้พิการนะคะ สำหรับวันที่ 19 ถึง 20 กรกฎาคม 2568 ณ โรงแรมโคราชโฮเทลของเรานะคะ
ใช่ครับ เป็น สนับสนุน งบประมาณในการจัดในครั้งนี้โดยสำนักงานกสทช นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ขออนุญาต เรียนเชิญนะครับ ท่านประธานในพิธีในวันนี้ครับ ท่าน ดารันภพดันตาเรือนนะครับ อุปนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยให้เกียรติฟังคำกล่าวรายงานนะครับ แล้วก็เรียนเชิญ นายกิติพิสิทธิ์เพ็งสูงเนินกรรมการและ เลขานุการสมาคมคนตาบอดนครราชสีมานะครับ กล่าวรายงานแด่ท่านประธานขอเรียนเชิญนะครับ
ท่านประธานพร้อมยังฮะ อ๋อ ยังนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่รีบครับ ไม่รีบ
คนส่งก็ส่งประธานไม่ถึงเวทีนะคะ
พร้อมแล้วบอกด้วยนะฮะ
ให้ใครบอกครับ
ใครที่พาประธานไปส่งนะครับ คนนั้นแหละครับ ครับ เรียน ท่านดารันภพนันตาเรือนครับ อุปนายกสมาคม คนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ ผมนายกิติพิสิทธิ์เพียงสูงเนินครับ เลขานุการสมาคมคนตาบอดนครราชสีมาครับ ได้รับมอบหมายจากท่านนายกสุชาติด่านกระโทกนะครับ ให้เป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะครับ ตามที่ สำนักงาน กิจการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ หรือกสทช.นะครับ ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการความร่วมมือ พัฒนาทักษะสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ กับ การพัฒนาอาชีพสู่สังคมดิจิทัลสำหรับ ผู้พิการนะครับในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งโครงการนี้นะครับจัดในวันที่ 19 และ 20 กรกฎาคม 2568 นะครับณโรงแรมโคราชโฮเทลจังหวัดนครราชสีมา นะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์ซึ่งมีเป้าหมายนะครับซึ่งก็คือคนตาบอดในจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 50 ท่านนะครับโดยมีวัตถุประสงค์โครงการนะครับอันได้แก่การ ส่งเสริมให้สมาร์ทโฟนนะครับ ให้กับการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคนตาบอดนะครับ2เพื่อให้ คนตาบอดเนี่ยได้ใช้สมาร์ทโฟนเบื้องต้นนะครับสำหรับเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และ3นะครับเพื่อให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยสามารถนำความรู้ในการใช้สมาร์ทโฟนไปประยุกต์ใช้ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนานะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้กล่าวเปิดโครงการ ความร่วมมือสร้างทักษะพัฒนาความรู้ ด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับกับ การพัฒนาอาชีพสู่สังคมดิจิทัลสำหรับผู้พิการในจังหวัดนครราชสีมาขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านสุบิน แบขุนทศอุปนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย คณะกรรมการบริหาร สมาคมคนตาบอดจังหวัดนครราชสีมานะครับไม่มีจังหวัดเนาะโทษนะฮะไม่มีจังหวัดฮะผมเพิ่มจังหวัดให้นะฮะ เอาจังหวัดออกไปแล้วก็รวมทั้ง เจ้าหน้าที่อาสาสมัครและผู้เข้าอบรมทุกๆท่านนะครับ โครงการนี้ได้จัดขึ้นเป็นเฟสที่3แล้วนะครับแล้วก็ใกล้จะถึง จุด สิ้นสุดของเฟสที่3ทราบว่า ในทุกจุดเนี่ยจะต้องเสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเราก็จะรอในเฟสที่4ต่อไปนะครับ และที่สำคัญเนี่ยในแต่ละเฟสเนี่ยเราจะจัด ไม่น้อยกว่า21หรือ22รุ่นเป็นหลักนะครับฉะนั้นณตอนนี้ มาสู่ช่วงท้ายของเฟสที่3แล้วเราน่าจะ เข้าสู่รุ่นที่60ได้ไหม นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับน่าจะ60แล้วนะครับแล้วก็โทรศัพท์ที่เราใช้ ก็จะเป็นมือที่120แล้วนะครับฉะนั้น ก็อาจจะต้องมีการทนุถนอมกันสักเล็กน้อยนะครับ <laughs> คุณอย่าถามให้ผมอับอายขายหน้าไปกว่านี้ สิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อเป็นการจุดประกายให้กับคนตาบอดเรานะครับได้ เริ่มต้นในการใช้สมาร์ทโฟนสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานสมาร์ทโฟนเลย ในโครงการนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็จะเป็นการจุดประกายสำหรับคนที่เคยใช้แล้วนะครับก็อย่าลืมนำความรู้ที่เรามีนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนที่ยังไม่เคยใช้มาเพิ่มเติมกับ ใครๆก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ข้างๆหรือพวกเรานี่คือ2คนนะครับที่จะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกๆท่านนะครับ นะฮะเราเป็นคู่ดูโอนะครับคือรับงานทั่วราชอาณาจักรอยู่แล้วนะครับไม่ได้โฆษณาตัวเองแต่ว่า แค่เล่าให้ฟังให้มันเกิดความน่าเชื่อถือหรือไม่นะ <laughs> งานฟรีเราจะคิดพิจารณาเป็นรายๆไปนะฮะ ครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นการพัฒนาให้คนพิการนะครับได้มีอาชีพ และจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ร่วมมือกับทางสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดกิจกรรมนี้ให้กับคนพิการในแต่ละประเภทความพิการนะครับแต่คนตาบอดเราเนี่ยรู้สึกว่าจะมีกลุ่มเป้าหมายเยอะนะครับเยอะมากนะครับก็ให้ เอา50อะครับไปคูณ86แล้วก็บวกอีก30นะครับจะได้จำนวนตัวเลขของผู้เข้าอบรมทั้งหมดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจัดเยอะกว่ากลุ่มพิการอื่นนะครับเพราะเนื่องจากว่ากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยแค่เฉพาะ สมาชิกของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเนี่ยครับก็มีมากกว่า 20,000 อยู่แล้วนะครับแล้วก็คนตาบอด ที่จดทะเบียนแล้วเนี่ยที่จดทะเบียนตามสถิติของพก.ครับก็อยู่ที่ร่วมๆ 180,000นะครับจาก คนพิการราวๆ2 ล้านนะครับ2 ล้านหรือ2 ล้านเศษนะครับแม้ว่าคนพิการทางร่างกายเนี่ยอาจจะมีประชากรเยอะกว่าเราจริงนะครับแต่การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ของเราก็มีกลุ่มเป้าหมายมาเป็นอันดับแรกๆนะครับอันดับต้นๆนะครับของการจัดกิจกรรมนะครับ ซึ่งตามที่ทาง ท่านเลขาของสมาคมคนตาบอดนครราชสีมาได้กล่าวรายงานนะครับวัตถุประสงค์ก็จะสอดคล้องกันนะครับ ก็ เราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันเพียงแค่2 วัน 1 คืนนะครับ สิ่งที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้มันอาจจะไม่ได้มากไม่ได้มายนะครับแต่อย่างที่ผมย้ำไว้ตั้งแต่แรกแล้วมันจะเป็นการจุดประกายให้กับคนที่ยังไม่เคยใช้งานสมาร์ทโฟนเลยเนี่ยได้มีโอกาสได้เริ่มต้นในการใช้งาน ก็ขออนุญาตแจ้งอย่างนี้นะครับว่าถ้าได้ใช้ ก็ให้ใช้อย่างเต็มที่นะครับเพราะเนื่องจากว่าสมาร์ทโฟน ทุกเครื่องเราได้ทำการเช่านะครับเช่าไม่ได้ซื้อนะครับเช่ามาให้ทุกๆคนได้ ใช้เพื่อเรียนรู้ ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ Samsung A33 5G เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะ มันก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจได้อย่างซื่อสัตย์นะครับอาจจะ มีเกเรบ้างในบางเครื่อง <laughs> ก็ สามารถเรียกคุณ ฉัตรชัยนะครับซึ่งเป็นคนดูแลหลักในอุปกรณ์ ทั้ง 50 เครื่องนี้นะครับนอนกินอยู่กับมัน มาตั้งแต่รุ่นแรกหรือเฟสแรกยันเฟสปัจจุบันนี้เฟสที่ 3 แล้วก็รุ่นปัจจุบันนี้นะครับ มีการขนย้ายมีการ ให้พลังงานนะครับแล้วมีการจัดเก็บคือทุกอย่างเขาจะเป็นคน ให้การดูแลนะครับฝาหลังหลุดเขาก็จะเป็นช่างประจำเครื่องนะครับ เขาก็จะมี อุปกรณ์เฉพาะที่ใช้ในการดูแลอุปกรณ์นี้นะครับ จะไปหาที่อื่นไม่ได้ครับตอนนี้กาว4หลอดเขายังไม่หมดนะครับ ครับ สุดท้ายหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมครั้งนี้นะครับก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ให้ โอกาสพี่น้องที่เริ่มต้นใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นครั้งแรกได้ทดลองใช้งานแล้วก็ได้จุดประกายให้กับ ทุกๆท่านไม่มากก็น้อยขออนุญาตเปิดโครงการอย่างเป็นทางการขอบคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณท่านดารันภพนันตาเรือนครับอุปนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาต ให้ เก็บภาพสักนิดนึงนะครับ เฮ้ยมีการกางไม้เท้ากันเกิดขึ้นนะครับ รบกวนเชิญคณะกรรมการสมาคมคณะกรรมการศูนย์บริการนะครับแล้วก็อนุกรรมการทุกท่านนะครับ ยืน ด้านหน้าเลยนะครับ
เชิญครับเจอคณะกรรมการนะครับ
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง สำหรับสมาชิกตั้งนั่งอยู่กับที่นะครับเดี๋ยว จัดระเบียบเลยนะครับตรงไหนอยู่ balance สวย
เวทีอะไรเขายืนกับพื้น
รูปอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวานิดหน่อยนะครับ
ไม่ใช่
กับหลังหันถ่ายติด คู่เขาร่วมหน่อยครับ
ทุกท่านยืนขึ้นนะครับ ยืนขึ้นที่ ที่ของตัวเองนะครับ
เดี๋ยวรบกวน เพิ่มไฟตรงคุณจักริดด้วยนะครับตรงนั้น ปีหน้าออฟไม่มางั้นต้องเพิ่มสปอตไลท์หลายดวง มาเรียนไง โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับเชิญคณะกรรมการกลับที่ครับ